น้องซับขนร่วงเยอะมากเลยอาม่าคูดขนให้ อย่ากระโดดหนีนะคะ เดี๋ยวหายจากออกจากบ้านไม่รู้นะ กลายเป็นแมวหลงนะคะ นอนเฉยๆ กลัวพี่เหมียวใช่ไหม พี่เหมียวตะกุย พี่เหมียวอยู่ในบ้านหนูไม่ต้องกลัว หนูอยู่กับอาม่าข้างนอกไม่ต้องกลัวนะ ฮะ อืม ไหนลองเรียกอาม่าหน่อยจิ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว ฮะ ไม่เอา ทำไมไม่เอาคะ ตอบด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ ฮะ หนูจะร้องทำไมคะ เออกลัวเหรอ อยู่นอกบ้านแล้วกลัว ไม่อะไม่กล้าอยู่นอกบ้าน หนูชอบอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะ อ่าโอเคงั้นเข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะ นะ อ่า